หนึ่งรู้บ้างไหมหนึ่งกินมากไปมันจะเป็นเบาหวาน แล้วหนึ่งรู้ไหมถ้าหนึ่งตายไปเพราะหนึ่งเป็นความดัน จะจัดเผาวันไหนใส่ซองเท่าไร เดี๋ยวแบ่งจัดการเรื่องอาหารกันกินไม่ต้องหวั่นไหว เดี๋ยวจัดใส่จาน เดินเข้าไป ขอลอง ให้กิน
แล้วแบงค์รู้ไหมที่แบงค์ผอมไปเพราะว่าแบงค์ดูดมา แบงค์ไม่หวั่นไหวไม่กินอะไรเพราะแบงค์ติดกัญชา ถ้าติดขนาดนี้ก็คงไม่ไหว จองโลงด้วยเถิดนา ถ้าจะให้ดีๆเอาแบบนี้ดีไหม งั้นเอามา ให้กู ให้กู เอาแลกกัน
จะหมดแล้วนะ
โอ้โห ไม่เอาดูดไม่เป็น